ครับ
ครับผม สวัสดีครับทุกคนผม GUYGEEGEE ครับผม
ครับ สวัสดีครับ SIR POPPA LOT นะครับ
สวัสดีครับ CDGUNTEE ครับผม
ครับ
อยากให้พูดถึงการมารวมตัวกันสามคนในวันนี้เนี่ยค่ะมันเกิดขึ้นได้ยังไงบ้าง
อ่าก็อย่างที่เล่าไปเมื่อกี้เนี่ยเนาะก็จริงๆแล้วผมได้มีโอกาสทำเพลงกับกายแล้วก็กับพี่ป๊อปนะตั้งแต่
เอออ่ะ ครับ
Album ที่แล้วนะครับผมชื่ออัลบั้มมา Hit Different นะก็มีทั้งเพลงลอยทะเลนะที่แบบเอ่อเต้นกันทั่วบ้านทั่วเมือง
Go viral yeah
ไวรัลไว
ไวรัล
yeah yeah yeah
รัล
นะครับผมแล้วก็เป็นผลงานแรกด้วยที่ทำด้วยกัน
yeah
แล้วก็แบบไวรัลเลย แล้วก็กับพี่ป๊อปนี่ผมก็ได้ทำเพลงมาด้วยกัน
ใช่
แล้วก็รู้จักกันตั้งแต่ตอนที่แข่ง The Rapper แล้ว
The Rapper ใช่ครับ
กี่ปีครับ เจ็ดปี
โอ้หกเจ็ดปีแล้วครับซีซั่นแรกครับ
ประมาณนั้นนะครับแล้วก็แล้วก็ทำเพลงด้วยกันมาเรื่อยๆครับผมแล้วก็วันนี้ก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยเป็นโอกาสที่ดีที่แบบเราได้กลับมาทำด้วยกัน แล้วก็เลยเกิดสิ่งใหม่ขึ้นมา
ใช่
ใช่ครับ
ก็เป็นโปรเจกต์นี้ครับผม
จริงๆเราก็เจอกันในการรายการแรปหมดเลย นี่ก็เจอกัน
ใช่
ใช่ใช่
ในรายการ The Rapper ผมก็เจอกับพี่ป๊อปใน Show Me the Money ตอนนั้นพี่ป๊อปไปเป็นเอ่อโปรดิวเซอร์เนาะเป็นกรรมการตอนนั้นครับใช่
Show Me the Money ซีซั่นสอง ครับเป็นพี ดีใช่ ครับก็วายในสตูก็สนุกมากเลยครับ พอมาได้แบบเข้ามาทำเพลงกันในสตูเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันเห็นเคมีบางอย่างที่แบบว่ามันสนุกมากๆก็เลยแบบมาคุยกันว่าเอ้ยงั้นเราทำเป็นโปรเจกต์กันสักหน่อยไหมทำอัลบั้มหนึ่งกันไหมครับก็เลยเกิดเป็น Baby Skirt ขึ้นมาครับ
อันนี้คือเรียกเป็นบอยแบนด์หรืออะไรอะคะ
โอ้อ่าก็ก็เลยไหม
จริงๆเรียกบอยแบนด์ก็ไม่ผิดครับแต่ว่าเป็นเป็นได้เป็นได้หลายอย่าง
อ่า
ใช่เหรอเพื่อน
เพราะเมื่อกี้ไงบักขำน้อยไงเรา
อ่
อ่าโอเค
ก็แบบมีกิมมิคมีกิ
า
ก็เป็นแบบเสนอแบบแนวทางใหม่ๆเนาะ
มมิค ใช่แต่ที่จริงแล้วพวกเราทุกคนก็ก็แรปแรปเป็น base อะครับแรป
จริงจริงจริง เป็นแรปเปอร์ใช่
ใช่
เป็น base ใช่แต่จะมี
based on rapper นี่แหละครับแต่ว่าเราก็มีการแบบ
ผสมผสานเนาะ
หยิบกิมมิกหยิบเสน่ห์ของความเป็นแบบบอยแบนด์หรือความเป็นเพลงป๊อปเป็น sound ประมาณนั้นมาผสมเข้าไปด้วยครับ
ใช่ครับใช่ครับ แล้วก็อย่างที่พี่ๆได้ดูอ่า visualizer แบบเมื่อกี้ครับก็จะมีเหมือนแบบเราก็จะเอา feel แบบ สองพัน มาเล่นเหมือนคาราโอเกะยุคก่อนที่แบบจะมีเนื้อเพลงข้างล่างหรืออะไรเงี้ยครับก็จะเป็นเหมือนคอนเซปต์อัลบั้มที่แบบเราเอา
อืม เย่เย่เย่
sound สองพัน มาด้วย แล้วก็เลยอยากจะแบบสร้างแนวเพลงหรือว่าสร้างสิ่งใหม่ขึ้นมาเราก็เรียก
ถูกต้อง
อืม
ว่าแบบ
ถูกต้อง
อาจจะเป็นแนว new pop swag หรือเปล่า
อ่าเรานิยามว่า
อ่า
new pop ครับ new pop
Yep yep
new pop swag
ยังไง
มัน
แต่ว่า
ได้
นี่ครับ
มาจากไหนคะ
ทุกเพลงก็ยังมีแบบว่าส่วนผสมของแรปอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับ
ถูกต้องครับถูกต้อง
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
New Pop Swag มันมาจากไหนคะ อดีต
จริงๆจริงๆอันนี้ก็จริงๆมันเป็นแนวที่มันมีความป๊อปผสมค่อนข้างเยอะนะครับในอัลบั้มนี้ก็อย่างที่บอกครับว่าก็มันเป็นเพลงที่แบบ easy listening ครับฟังง่ายฟังง่ายแล้วก็หยิบ
ฟังง่าย
sound ต่างๆคือเราโตมากับผมมันก็โตมากับในในยุคที่แบบว่าเพลงป๊อปยุคนั้นมันกำลังแบบบูมขึ้นมาแล้วก็แบบเขาเรียกว่าเติบโตมากับ sound นั้นแล้วก็หยิบเสน่ห์ตรงนั้นมามาผสมด้วยครับแต่ว่าจะเรียกป๊อปเฉยๆมันก็อาจจะเป็นป๊อปจ๋าไปเลยแต่เนี้ยมันมีความเอาแรปมาผสมก็เลยเรานิยามแบบตอนเด็กๆอ่ะเราจะได้เคยได้ยินคำว่า nu metal ถูกไหมครับ nu metal แต่นี่ก็เป็น nu pop อ่าก็เป็นแบบป๊อปแบบรูปแบบใหม่
อืม
ที่มีความฮิปฮอปผสมแล้วมันลงตัวเข้ามาอะไรเงี้ยครับ
ทั้งหมดมีกี่เพลงนะคะสำหรับ อี พี อัลบั้มนี้
อี พี นี้มีทั้งหมด ห้า เพลงครับ ใช่
มีเพลงอะไรบ้าง
แตกต่างอะไรยังไง
ก็จะมีอ่าเพลง Gangsta Love นะครับ เพลงนี้ก็จะมีความแบบ West Side West Coast สองพัน
อืม
เข้ามานะครับผม
sound สองพันของกับ West Coast ใช่ครับ
ใช่ แล้วก็มีเพลงหน้าเป็นตูด หน้าเป็นตูดนี่ก็จะเป็น feel เหมือนแบบอ่า feel ที่แบบ คือแต่ละเพลงเนี่ยเราจะมีผมขึ้น พี่ป๊อปขึ้น กายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ อย่างเพลงหน้าเป็นตูดผมก็อาจจะแบบขึ้นเพลงมา ผมก็จะแบบ
yeah
เอาเป็น feel ที่แบบว่าเราเราถนัดเราชอบแล้วก็ฟรีสไตล์ลงไปแบบอะไรเงี้ยครับ
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็บักคำน้อยเนี่ยพี่ป๊อปก็ขึ้น
บักคำน้อย
เอาความอีสานมาใช้
ครับ
เอาความอีสานมาพูดถึงแบบว่า
ใช่ครับ
เด็กบ้านนอกแต่ว่ามีฝันที่ยิ่งใหญ่
อ่า
small dick but big dream you know
อ่า
เย้เย้เย้แล้วก็อยากไปไหนก็เป็นในส่วนของกายใช่ไหม
ใช่
ชัวร์ชัวร์
เชื่อเชื่ออ่ะต่อต่อแล้วนะครับ
อยากอยากไปไหนก็เป็นกายก็เป็นคนเป็น host เพลงนี้ครับ แล้วก็ซิกซิกซิก
ใช่ครับ
เออ
ก็รวมๆกันเนาะเราทำในแคมป์ music
ซิกซิกซิกนี่เป็นเพลงที่แบบว่า magic moment มากครับ เหมือนเราเราเอ่ออยากให้ทุกคนนะครับ ลองย้อนกลับไปดูได้ครับ เรามี documentary นะทั้งสาม
อ่าใช่ใช่ใช่
อี พีที่เราไปแคมป์ทำเพลงด้วยกันนะครับผมปิดวิลล่าที่พัทยาแล้วก็อยู่กัน
ปล่อยไปแล้ว
สาม วัน สาม คืนนะครับผมแล้วก็ได้เพลงทั้งทุกเพลงในอัลบั้มนี้มา แล้วก็เพลงซิกซิกซิกเพลงสุดท้ายในอัลบั้มก็ขึ้นทุกอย่างในวันนั้นเลย แล้วก็ทุกอย่างจบในวันนั้นอย่างรวดเร็วแล้วเราก็รู้สึกว่ามันเป็นแบบ
อยากอยากให้ทุกคนเข้าไปดูนะครับเพราะว่ามันเป็นแบบว่าสารคดีของพวกเราสามคนแบบว่าตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงจบเลยแล้วก็
magic moment
ครับ
เล่าเรื่องราวทุกอย่างในนั้นเลยครับผม
ครับ
จริงๆแล้วเราก็แบบ คือเราก็เป็นศิลปินที่ไม่ได้มีค่ายนะทุกคนไม่ได้มีค่ายหมดเลย แต่ว่าเราได้ดีลที่แบบ
ถูกต้อง
ผมเคยอยู่โซนี่มาก่อน แล้วก็ตอนนี้ก็ไม่ได้อยู่กับโซนี่แล้ว แต่ว่าโซนี่ก็ยังอยากทำงานกับเราอยู่ แล้วก็เป็นเหมือนเป็น partner กันนะครับผมเราก็เลยแบบได้ได้ทำโปรเจกต์นี้ขึ้นมาเราก็รู้สึกว่าโอเคเราเราทำเองหมดทุกอย่าง
อืม
เราก็อยากจะแบบส่งแรงบันดาลใจแบบนี้หรือว่าส่งพลังแบบนี้ให้แบบน้องๆทุกคนหรือว่าแบบใครที่มีฝันหรือแบบใครที่ทำเองเนาะเพราะว่าผมก็ทำเองมาเราออกจากค่ายมาทำ
อืม
YouTube
ใช
ถูกต้องถูก่ต้องครับ
ด้วยตัวเอง แล้วเราก็ทำทำทุกอย่างด้วยตัวเองอย่างเต็มที่ แล้วเราก็เลยแบบอยากส่งพลังนี้ไปให้น้องๆทุกคนว่าแบบเฮ้ยถึงแม้เราจะไม่มีค่ายเราจะเป็น independent อะไรก็แล้วแต่เราทำได้เว้ยเราเราเราสามารถทำได้ทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ต้องให้เครดิตซีดีเลยนะครับงานนี้เป็น
ชัวร์
เย
คนแบบว่าช่วยจัดการเยอะมาก
้
ชัวร์ชัวร์ทุกคนครับทุกคนครับ
ครับ
ครับ
ชัวร์
ก็อยากให้ไปดูครับ เพราะว่าจะได้เห็นเบื้องหลังการทำงาน แล้วก็ที่มาที่ไปของ Baby Skirt ตั้งแต่ Day one เลยครับ ก็ Documentary ก็อยู่ on แล้วนะครับ มี สาม อี พี นะครับ ไปดูกันได้ครับ
อืม
แสดงว่าทั้งห้าเพลงนี้ใช้เวลาแค่สามวันในการแต่ง
โอ้
ไม่ใช่ครับ
ไม่ครับ
จริงๆแล้วเราเริ่มต้นมา
ก็เกือบปีนะ
ต้นประมาณต้นปีได้ประมาณเริ่มประมาณต้นปี
ประมาณต้นปีครับ แต่ว่า song song เอ่อ music camp ไป
อาจจะแบบ ว่า
สามวัน
Music Camp
เก็บเก็บมาเรื่อยๆเก็บมาเรื่อยๆเป็นการเอ่อไปนั่งทำเพลงกันเรื่อยๆแต่ว่าจบจริงๆอะครับก็คือภายในสามวันนั้นเลยคือเรามาสรุปกัน
ใช่ครับ ครับ
ภายในนั้นเลย
แต่เพลงแรกที่เราสามคนได้ปล่อยกันเนี่ยเป็นช่วงสงกรานต์
อ่
แล้วแบบ
แล้วเหมือนลองกันก่อน
า
ลองลองลองงานกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็ได้อ่าแอลลี่แบ็คคอปบ้านะมา
ใช่ ใช
อ่า
มา
่
ใช่ใช่ใช่
featuring ชื่อเพลงว่าพ่อหนูพ่อหนูดีนะครับผมก็ลองไปฟังกันได้ด้วยใช่
พอหนูดี ใช่ครับ
Feedback เป็นไงบ้างคะแฟนๆที่ฟังแล้ว
โอ้
ว่าไงบ้าง
ก็สนุกสนานนะครับ แล้วเราก็แบบเหมือน ได้แบบ explore ได้แบบว่าแฟนใหม่ๆเนาะจาก
ชัวร์ชัวร์
พี่อาลีแบ็คคอปป้าด้วย แล้วเราก็ได้ได้ลองลองทำงานกันจริง ๆ ด้วย เราก็รู้ว่าแบบโอเคเราเรามีตรงไหนที่แบบจะต้องเพิ่มจะต้องลดจะต้องแบบ ปรับอะไรอย่างเงี้ยด้วยกันนะครับ เพราะว่าเราก็ไม่ผมก็ไม่เคยทำศิลปินกลุ่มเหมือนกัน แล้วก็แบบว่าเออทำด้วยกันก็สนุกดีครับ เราก็ได้ไอเดียอะไรใหม่ๆเยอะดีครับ
แฟนเพลงของแต่ละคนที่เห็นการร่วมงานกันของเราเขาว่าไงบ้าง
โอ้
ก็ก็ก็มีคอมเมนต์มาว่าแบบเออไม่ไม่คิดว่าสามคนนี้จะมารวมกันอะไรเงี้ยครับเพราะว่าก็อาจจะแตกต่างกันในเรื่องสไตล์นิดนึงอะไรเงี้ยครับอาจจะเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์นิดนึงสำหรับแฟนเพลงครับผม
อืม ใช่
ทางส่วนของผมมันมีมีมี ดี เอ็ม มาบ้างครับแฟนๆมี ดี เอ็ม บอกว่าโอ้พอพอเราปล่อยรูป เค วี ครับอยากให้ไปดูรูป เค วี ด้วยครับเพราะว่ารูปเซตที่ทำมาก็คือเฟี้ยวทั้งนั้นเลยนะครับก็ขอบคุณทีมงานเบื้องหลังทุกคนด้วยครับก็ของผมแฟนๆก็บอกว่าพอปล่อยรูปสามคนมาเขาบอกโอ้โหเป็นการรวมตัวที่สุดยอดมากๆแบบ perfect มากๆสามคนนี้อะไรครับ
ครับผม
อันนี้ทางฝั่งผมของซีดีก็น่าจะมี
ก็ ก็แปลกใหม่ครับทุกคนก็เห็นความแปลกใหม่ที่แบบว่าเออยังไม่เคยเห็นแบบนี้แล้วก็เราก็ได้ลองทำอะไรใหม่ๆเยอะดูเหมือนกันครับอยากจะให้ทุกคน รอดูทั้ง เอ็ม วี บักคำน้อยที่กำลังจะติดตามมาเร็วๆนี้ด้วยแล้วก็ที่สำคัญมี
ใช่
guest ในอัลบั้มนะครับผมทั้งน้องยังต้านะยังต้ายังต้ายังต้าเขาบอกดู ยังต้า Rising Star นะนี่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 
เน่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 
รันแน่นอนนะครับผมฝากฝากเพลงหน่อยน้องชาย
เดี๋ยวได้
ฝากเพลงด้วยนะครับผมยังต้าเพิ่งปล่อยเพลงใหม่ไปเลยนะครับตรงไประยะตอนนี้ใน YouTube ก็เอ่อแตะหนึ่งล้านวิวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
เอ
แต่แต่แต่ในสตรีมมิ่งเป็นไงในสตรีมมิ่ง
๊
สตรีมมิ่งก็หนึ่งล้านเป็นที่เรียบร้อยเหมือนกันครับ
เอ๊เห็นตัวสูงงี้อายุอายุเท่าไหร่ครับตอนนี้
สิบแปดครับผม
นี่ไงครับ
อ่าใช่ ครับ
Rising Star ครับแล้วก็ฝากบักหำน้อยด้วยครับนี่นี่อย่างตาด้วย
ร่วมงานกับพี่ อ่าร่วมงานพี่ซีดีเป็นไงบ้างกับพี่
อ่าเป็นไงบ้างน้องชาย
โห feel good มากเลยครับพี่รู้สึกดีแบบว่า ทำงานกับพวกพี่ความครีเอทีฟมันไหลดีครับเพราะด้วยความเป็นกันเองของพวกพี่ด้วยมันเข้ากับวัยผมพอดีเลยครับ
ชัวร์ครับชัวร์ครับชัวร์ครับเอ่ออย่างต้าก็มา
อะไรประมาณนี้
feat ในเพลงบักขำน้อยครับผมเฟี้ยวมากน้องไม่เขียนเลยสักคำเดียวมาฟรีสไตล์หน้าไมค์
ครับ ฟรีสไตล์หน้าใหม่แล้วออกมาดีมากๆด้วย
แล้วก็อัดไว้แต่ละคำแต่ละคำแต่ละคำ
นะครับ
อยากให้เราไปฟังครับ
มีใครตรงนี้ที่ร่วมงานกับเราอีก
เซ็กซ์คีครับ
ไหม
มีเซ็กซี่แต่ว่าน้องยังยังไม่มา
แต่ว่าน่าจะยังไม่มา อ่ะเดี๋ยววิดีโอคอลได้ไหมตอนนี้
ครับ <laughs> แช่ออนเซ็นอยู่
แซวแซวแซวแช่ออนเซ็นอยู่ครับพี่ตอนนี้
ครับ
ครับผม thank you มาก
แต่ถ้าพี่ๆสื่อยังอยู่สองทุ่มเดี๋ยวมีโชว์ทั้งห้าเพลงเลยนะครับรอดูได้นะครับ
โอเคแฟนๆที่อยากฟังค่ะทางช่องทางไหนยังไงบ้างฝากหน่อย
ได้ครับก็จริงๆแล้วก็ทั้งสตรีมมิ่งของทุกคนเลยนะครับผม GUYGEEGEE SIR POPPA แล้วก็ CDGUNTEE นะครับแต่ว่าเพลงในช่องทางหลักก็จะไปลงในช่อง CDGUNTEE ใน YouTube นะครับก็สามารถไปดู Visualizer ได้ทั้ง ห้า เพลง แล้วก็ เอ็ม วี อีก สอง ตัว Documentary อีก สาม ตัว แล้วก็ภาพเอ่อ เค วี คลิป visual ทุกทุกอย่างนะครับผมก็สามารถติดตามได้ทั้งใน ไอ จี ของทุกคน หรือว่าช่อง YouTube ของทุกคนได้เลยครับผม ใช่ครับผมก็สุดท้ายก็ฝาก Baby Skirt ด้วยนะครับผมก็เป็นอะไรใหม่ๆที่เราได้ลองทำด้วยกันเนาะแล้วก็ถ้าเกิดชอบมันทุกคนแบบเฮ้ยจอยไปกับเราเราก็คิดว่ามันจะต้องมี Album สอง Album สามต่อมาแน่นอน เพราะว่าจาก ห้า เพลงเราคัดมาจากประมาณ กี่เพลงพี่
สิบกว่าเพลงเกือบสิบสี่สิบห้าเพลงครับ
สิบกว่าเพลงนะเราก็คัดมาเป็น EP Album แรกนะครับผม ห้า เพลงก็เป็นแบบเพลงที่เราคัดมาแล้วก็ตั้งใจแล้วก็รู้สึกว่าอันเนี้ยแม่งเป็นสิ่งที่เราเต็มที่ที่สุดแล้วแล้วก็อยากให้ทุกคนได้ฟังกันครับผมก็ฝากไปด้วยครับผม
พี่ขออีกอัน Baby Skirt นี่มันมาได้ไงนะ
Baby Skirt
อ่า
ชื่อนะครับอ๋อคำว่า Baby Skirt ก็คือเอ่อคอนเซปต์ธีม Album นี้ก็จะเป็นเพลงที่ค่อนข้างแบบ easy listening นะครับเป็นเพลงที่แบบเขาเรียกอะไรเป็นเพลงแบบฟังง่ายฟังแบบว่าแบบ แบบอ่อนโยนกับทุกๆคนสามารถฟังได้ทุกเพศทุกวัยครับเราก็เลยเปลี่ยน
อืม
symbolic เหมือนคำว่า baby แล้วพวกเราก็แบบฮิปฮอปก็จะมีความแบบมีคำว่า lil มีคำว่า young ใช่ไหมครับจะมีแบบให้ดูเด็กดู fresh อยู่เสมอก็คำว่า baby ด้วยแล้วก็ baby อะครับคำว่า baby ตัว B ตัวที่สองมันก็จะมี Easter egg อยู่ครับมันจะเปลี่ยนตัว B เป็นเลขสาม
อืม
ครับสามก็สื่อถึง member พวกเราสามคนนะครับแล้วก็ชื่อเพลงในอัลบั้มทั้งหมดมีสามพยางค์หมดเลยนะครับก็
ใช่
สื่อถึง meaning นั้นด้วยครับ
และทุกเพลง
แล้วก็คำว่า skirt ก็ให้กายอธิบายคำว่า skirt ก็แบบ
ใช่ครับ ก็เหมือนเสียงบทร้อนครับเหมือนเสียงออกตัวแบบเอ๊ะกำลังจะปล่อยความสนุกออกไปให้ทุกคนนะใช่
ใช่ ใช่ ในความอ่อนโยนในความ baby แต่ยังมีความเฟี้ยวอยู่ก็คือเอาสองคำมารวมกันเป็นคำว่า baby กับ skirt ครับ
และทุกเพลงก็จะมีคำว่า baby
yeah yeah ในเนื้อเพลงทุกเพลงมีคำว่า
ซ่อนอยู่ในนั้น
baby หมดนี่ก็เป็นกิมมิคอีก
ทุกเพลง ชัวร์
แล้วก็เป็นความ positive ด้วยเนาะความ
เล็กๆน้อยๆในอัลบั้มนี้ด้วย
positive ของ
ไม่ใช่ใช่เรา
ใช่ครับ
เราที่เราออกมาคือ
เราจะเน้นความ positive ความสนุก
อืม
ครับ
มากกว่าไม่มีอะไรที่มัน negative เลยมีแต่ความมานี่ไงเซ็กซ์กีมาแล้ว
คือเราอยาก อ้าว
เดี๋ยวนะที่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 ถาม
มาพอดี
มาแจ็คมา come on come on มา
ใช่เอาเซ็กไหม ยังไม่ได้แช่นะโอเคโอเคเซ็กซ์กีมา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 
ชัวร์ชัวร์เป็นไงพี่
feat ในใน
น่ารัก
ในยังตั้งนะในในอัลบั้มนะครับชื่อชื่อเพลง
อ่ะ
Six Six นะครับผม Six Six feat ในเพลงชื่อเพลง Six Six เพลงสุดท้ายในอัลบั้มนะครับ
ชัวร์ผม เป็นเพลงช้านะพี่นะ
ฝากฝากฝากอะไรหน่อยโอเค
เออลองฝากเพลงนี้
ก็ฝากเพลงซิกด้วยนะครับผมเป็นเพลงที่ตั้งใจทำมากๆแล้วก็มีความ mood มีความ อ่าให้อารมณ์ที่แบบว่าชิลๆฟังได้เรื่อยๆฟังเพลินฟังได้ทุก mood อะไรเงี้ยใช่
ชัวร์ชัวร์
ใช่
เป็นยังไงเนื้อหาเป็นยังไงเพลง
ครับผม
ไม่หายไปไง
เนื้อหาก็อ่าต๊อต๊อหน่อยต๊อต๊อหน่อย
ต่อต่อ
อ่าต๊อเบาๆเสียวๆแต่ว่าได้อารมณ์แน่นอนครับผม
เสียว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 เลย
ได้ลมแน่นอน
แน่นอนใช่
ครับผม
โอเคมาร่วมงานกันเป็นไงบ้าง
ก็ผมตอนแรกว่าจะคุยกันว่าให้มาอัดที่สตูไหมหรือว่าจะอัดที่สตูของผมอะไรเงี้ย แล้วก็ผมรู้สึกว่าเอออยากลองอัดสตูที่แบบว่าไปขึ้นพร้อมกันเลยบ้างอะไรเงี้ยใช่อาจจะไม่ขึ้นพร้อมกันแต่แบบว่า อัดให้เห็นอะว่าแบบ mood เป็นยังไง energy เป็นยังไงอะไรเงี้ยจะได้คุยกันง่ายครับผมเพลงจะได้ออกมา
จริงๆน้องก็มี
ตามที่ทุกคนชอบ
คนฟังเยอะแยะมากมายครับมีจากแก๊งดาวนะมีจากแก๊งดาววิชั่นนะ
บอกเลยสองคนนี้กำลังฮอตเลยครับ
ฝาก ฝากผลงานฝากผลงานฝากผล งานหน่อย
Yeah yeah yeah
แล้วก็เพลง Start เพลงอะไรเยอะแยะมากมายครับ
สองคนที่ที่พวกเราสามคนก็เป็นเอฟ
ใช่
ซี น้องอยู่แล้วด้วยครับตามงานน้องอยู่แล้วก็อยากร่วมงานกับน้องอยู่แล้วด้วยครับ
อ้าวมาพี่
จนมันเกิดเป็นเพลงในอัลบั้มนี้ครับ
ใช่
เห็นมีท่ามีท่าด้วยใช่ไหมคะ เกิร์
<laughs> อ๋อได้เลย
เอาเอ
เออสอน หน่อยเผื่อแฟนๆ
Baby Skirt นะครับผมสามคน
เป็นตัว B โอเค
เขามาเจอแล้วเขาอยากเข้ามาทักทายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็น hand sign ของวงนะครับก็จะมองเป็นตัว
ชัวร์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 
B ก็ได้ครับแล้วก็มีเลขสามผสมอยู่ในนี้นะครับ baby แล้วก็แบบเหมือนจุกนมเด็ก
ครับผม
แบบ baby
โอเค
ประมาณนั้นครับประมาณนั้น
อ้าวโอเค
yeah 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 yeah
ประมาณนั้นที่
อะไรประมาณนี้ครับ ได้หมดเลยครับพี่มือมือไหนก็ได้ครับถ้าถ้ามองเป็นตัว B ก็อาจจะต้องเป็นมือขวาใช่ไหมครับ
อ่าอ่ะ
ครับผม
ชัวร์พี่
ชัวร์
yeah baby skirt
เอาฝากไปด้วยครับผม
ประมาณนี้ครับ
ประมาณนี้ครับผม
อ่าประมาณนี้ประมาณนี้
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
เปิดนะคะ